โอเคสบายดีพี่น้องสู่ทุกคนตอนนี้บาสติกะได้มายืนอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนอยู่ที่ประตูไส้เนาะ นี่ กะมื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะ
วันที่ 28
28ทุกคน28กุมภาพันธ์เนาะเดี๋ยวบาสติจะพาทุกคนมาทั่วแล้วก็มาเบิ่งว่าประตูไส้ปัจจุบันมีบรรยากาศ ประมาณใดเนาะกะสิประมาณนี้เลยทุกคน นักท่องเที่ยวกะสิมากันค่อนข้างหลายแน่นะ นี่เลย นะนี่คือสวนประตูไส้ ทุกคน โอ้ นี่เลยจุดเกิดเหตุทุกคนนี่แหละ เบิ่งตามป้ายนะบอนนี้ที่คนจีนขี่นะ บอนนี้เลยเนาะทุกคนนี่เลย บรรยากาศโอ้ นะบรรยากาศประตูไส้ที่เพิ่นแบบว่า ที่อะไรนะ ปรับปรุงใหม่เนาะที่เพิ่นปรับปรุงใหม่ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ เอ้ยที่ เที่ยวประตูไส้เด้ เห็นบ่ บรรยากาศช่วงเวลาประมาณ5 โมงกว่าเนาะ ไปที่หมอเลาะ นะ โอ้ ประตูไส้ เรียกว่าเป็น แลนด์มาร์คของสปป.ลาวเลยก็ว่าได้เนาะถ้าคนใดมาบ่ฮอดถ้าคนใดมาบ่ฮอดประตูไส้แสดงว่ามาบ่ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ นี่คือแลนด์มาร์ค ตอนนี้ก็ตะเวนกำลังจะตกดินเนาะ กาแสงก็จะมีการสะท้อนขึ้นมาเนี่ย เป็นไงบ้างบ่ได้มาในรอบจักปี
2 ปี
2 ปีกว่าเลย
แม่น
บ่ได้มา2 ปีเนาะทุกคนเท่ากับประมาณปีกว่าๆประมาณนั้นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มาใส่ชีวิตอยู่นี่เนาะไปย่างเลาะผิวจาน โอ้ นักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่ทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็น ที่เห็นกับเกาหลีเนาะ นะเกาหลี ส่วนใหญ่จะเป็นคนเกาหลีนะจ๊ะ บริเวณน้ำพุ ประตูไส้ ที่ได้จะน้อยเขาจังไทยหูไหมกัน อันนี้ก็เป็นสำนักงานรัฐมนตรีทุกคน คือเอาจริงๆเนี่ยที่ว่าปลูกน่ะบริเวณนี้ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าปลูกก็ปลูกแต่สวนหย่อมมันแหละเนาะ สวนหย่อมนี่นะ นะ ก็เป็นปีท่องเที่ยว อยู่ที่ประตูชัยเนาะ บริเวณประตูชัยนะ เดี๋ยว บ่แน่ว่าจะได้ขึ้นไปหรือบ่เนาะ บางเทื่อเพิ่นอาจจะปิด สวนน้ำพุ หลักๆแล้วจะเป็นนักท่องเที่ยวเกาหลีแล้วก็ฝรั่งเนาะ ทุกคน นี่ นะจ๊ะ เมื่อก่อนที่เพิ่นบ่ทันได้ปรับปรุงจะเป็นมุมบริเวณนี้เลยที่จะมีต้นไม้หยังเพิ่นที่เพิ่นปลูกเนาะแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ เป็นพื้นเรียบเบิดเนาะ บรรยากาศกำลังเย็นๆตอนนี้ ไปแล้วจานเฮาย่างไปผู้ไป จังหน่อยจังเซลฟี่กัน นี่ เออ นะ อ๋อเพิ่นปิดแล้ว เวลาทำการเนี่ยทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า เพิ่นเปิดจักโมงเวลาจักโมง นี่ราคาปี้ขึ้นชม ticket นะทุกคนคนละ5,000 กีบ นะทุกคนต่างชาติ30เนาะทางขึ้นเพิ่นปิดแล้วทุกคนบอสติมามันก็5 โมงกว่าแล้ว มันปิดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งด้านนี้ทุกคนถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็นหอคำเนาะทุกคนหรือว่าเป็นสำนักงานประธานประเทศอย่างประมาณนี้แหละเนาะ นะอันนี้ก็เป็นบริเวณฝั่งด้านทิศ ตะเวนออกเอ้ยทิศตะเวนตกโทษที นะ นี่ ประตูไซ
อ๋อเป็น museum เหรอ
นี่ เฮ้ยที่มา เข้ากล้องหน่อยดิ นี่ก็เป็นบริเวณที่แบบว่า เป็นบริเวณของประตูไส้นะทุกคนตอนนี้ นี่เลย จริงๆตัวนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยมันก็บ่ได้กว้างขนาดนั้นทุกคน นี่ อะถือว่าได้มาเหยียบถิ่นเก่า ฮะ รถก็สิหลายวุ่นวันวุ่นวันแน่เชียวเนาะ นั่นเลย ประตูชัย โอ้ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน บริเวณหญ้าเนี่ยก็เพิ่นก็ ที่เพิ่นปลูกดอกไม้เนี่ยก็เป็นปลูกดอกไม้แบบ สลับกันเลยอ่ะทุกคนมันมีบ่ได้ปลูกเป็นแบบว่าดอกสีเดียวนะแต่ว่าสลับกันและมีหลายอย่าง แลนด์มาร์คนครหลวงเวียงจันทน์โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่า กามันก็บ่ได้มีหยังมากมายนะพาทุกคนมาย่างเล่นซื่อๆนะ เนาะ ก็จะประมาณนี้